ฉันเป็นคนไว้ใจคนรักของฉันมากๆ แต่คนรักของฉันน่ะสิ เขาดันนอกใจไปมีคนอื่น นับจากนี้ฉันจะไม่ไว้ใจคนตรงข้ามอีกแล้ว ฉันจะไม่ไว้ใจผู้ชายอีกแล้ว ฉันจะไม่ไว้ใจผู้หญิงอีกแล้ว ใครเป็นคนที่มีประโยคพูดกับตัวเองแบบนี้บ้างครับ การพูดประโยคแบบนี้มันดูเหมือนจะดีนะครับ เป็นการป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวด แต่คุณรู้ไหมครับว่ายิ่งคุณคิดแบบนี้มากเท่าไหร่ คุณยิ่งทำลายความสัมพันธ์ในอนาคตมากขึ้นเท่านั้น ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์แนวทางการแก้ไขปัญหาสถานการณ์แบบนี้ครับ ถ้าโดนแฟนนอกใจ ควรจะวางใจยังไง ควรจะปรับตัวยังไง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เจอรักแท้ดีๆ เจอคู่แท้ดีๆ กับเขาบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เกือบกว่า 80% เลยนะครับ ลูกค้าที่มาขอคำปรึกษาเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับผม มักจะมีความรู้สึกของการไม่กล้าไว้ใจกับคนรักของเขาครับ เพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดี ประสบการณ์ที่เจ็บปวดจากความรักเก่าๆนะครับ รวมถึงการมีความเชื่อบางอย่างที่มันฝังลึกในอดีตที่มันอาจจะฝังใจ ทำให้เขามีมุมมองความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ รวมถึงกับ สถานการณ์ภายนอกรอบตัวของเขา ไม่ว่าสังคมสื่อโซเชียลมีเดีย พยายามจะ framing สมองของเราเนาะ พยายามสร้างความเชื่อหล่อหลอมให้เรารู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามมันดูน่ากลัวจังเลย ผู้ชายมันดูเจ้าชู้จังเลย ผู้ชายมันดูเลวจังเลย โซเชียลมีเดียเนี่ยมันค่อนข้างประโคมในเรื่องข่าวลบๆซะเยอะใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้เรามีทัศนคติมุมมองต่อความรักผู้หญิงผู้ชายมันที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปมากๆนะครับ ยิ่งผู้หญิงเนี่ยก็จะมองว่าผู้ชายเนี่ยเลวไปหมด เจ้าชู้ไปหมด ดีๆหายากมากๆ มักจะมีความเชื่อแบบนี้ ส่วนผู้ชายก็จะมองผู้หญิงว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะจับแต่คนรวย เขาอยากได้แต่คนรวยๆเท่านั้นแหละ พวกสาวๆสวยๆเนี่ยเขาไม่อยากจะได้ผู้ชายรวยถ้วยอะไรอย่างนี้หรอก คือเขาจะมีมุมมองแบบแค่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ถ้าคุณจะเชื่อลักษณะแบบนั้น เพราะว่ามันก็มีหลักฐานให้เห็นนะ เป็นสถานการณ์ของคนรอบข้างของเพื่อนของ พ่อแม่เราของญาติเราที่เขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับความสัมพันธ์ มันก็ไม่แปลกที่คุณจะเชื่อหรือว่าสร้างความเชื่อลักษณะแบบนั้นกับตัวเองนะครับ point ของคลิปนี้มันคือตรงนี้ครับ เวลาที่คุณผิดหวังในความรักความสัมพันธ์ คุณมองเห็นว่าฉันเนี่ยเคยเชื่อใจคนรักของฉันนะ แล้วเหตุการณ์ที่มันเข้ามากระทบกับเราคือ เขานอกใจไปมีคนอื่น ธรรมชาติของมนุษย์นะครับ จะมักชอบเหมารวมและตัดสินว่าการไว้ใจของฉันเนี่ยมันทำให้ฉัน โดนนอกใจ เพราะความไว้ใจของฉันมันทำให้ฉันโดนนอกใจ และคุณก็สรุปเหมารวมเอาไปว่า เฮ้ย ถ้าไว้ใจใครอีกต่อไปนับจากนี้ จะแปลว่าฉันจะโดนเขาหักอก โดนนอกใจ โดนหักหลังนะ โลกมันจะสอนคุณแบบนี้ครับ และมุมมองที่คุณมี มันมีแค่มุมมองเดียว ว่าฉันไว้ใจ และฉันจะต้องโดนใครสักคนหนึ่งทำร้าย แต่ความจริงมันคือแบบนี้ครับ คุณลองจินตนาการดูดีๆนะ เวลาที่คุณอยากจะ ทำต้มยำสักหม้อหนึ่ง ต้มยำ มันจะต้องมีอะไรบ้างครับ ส่วนผสมของต้มยำ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะนาว น้ำปลาใช่ไหม แล้วก็โปรตีนเนื้อสัตว์อะไรก็ได้ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย น้ำพริกเผา ถูกปะ มีประมาณ 7-8 อย่าง แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่สูตรของแต่ละคน แล้วเวลาที่เราอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ มันก็เหมือนคุณเลือกเมนูสักเมนูหนึ่ง ว่าโอเค ฉันอยากจะกินเมนูแบบเนี้ย แล้วคุณก็รู้ว่า อ๋อ ถ้าจะกินเมนูนี้นะ มันจะต้องมีข่าตะไคร้เว้ย แล้วคุณก็ใส่ข่าตะไคร้ ไปในเมนูนั้น แต่ปัญหาคือว่า ข่าตะไคร้ที่คุณใส่ลงไปเนี่ย แล้วคุณก็ชิมข่า แล้วคุณก็ชิมตะไคร้ แล้วก็ต้มกับน้ำซุปใช่ไหม แล้วมันใส่แต่ข่า ใส่แต่ไคร้ ใส่แต่ข่าแล้วก็ตะไคร้อะลงไปในหม้อนั้นน่ะ คุณกำลังจะทำต้มยำอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ชิมรสชาติ แล้วคุณก็บอกว่า เฮ้ย ไม่เห็นอร่อยเลยว่ะ ทำไมมันมีแต่กลิ่นสมุนไพรแปลกๆขมๆวะ มุมมองทางความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเผชิญในสถานการณ์แบบเนี้ย โดนนอกใจแบบเนี้ย คุณมองเหมือนคุณกำลังทำต้มยำที่คุณใส่แค่ข่าแล้วก็ตะไคร้อะครับ ความสัมพันธ์มันมีองค์ประกอบหลายด้านมากๆ ไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่มันจำเป็นที่จะต้องใส่ข่าแล้วก็ตะไคร้ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน คุณจำเป็นต้อง มีความซื่อสัตย์ คุณจำเป็นต้องมีความไว้ใจ แต่มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของความรักความสัมพันธ์ แต่คุณไปเหมารวมว่าเวลาที่คุณไว้ใจใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณโดนหักอกโดนนอกใจ หลังจากนี้ฉันจะไม่ไว้ใจอีกแล้ว มันก็เหมือนกับคุณ มองว่า เฮ้ย ต้มยำหม้อนี้ไม่อร่อยเลยว่ะ ใส่ทำไมวะเนี่ย ข่าตะไคร้ใส่ไปทำไมวะ งั้นไม่ใส่แล้ว อ้าว แล้วมันจะเป็นตะไคร้ แล้วมันจะเป็นต้มยำได้ไงอะ ถูกป่ะ แล้วสิ่งต้องทำคืออะไรครับ ก็ต้องใส่อย่างอื่นเพิ่ม ใส่มะนาว ใส่ใบมะกรูด ใส่น้ำซุป ถูกปะ มันต้องใส่หลายๆอย่างเพิ่มลงไปเพื่อให้ความสัมพันธ์หรือว่าเมนูนั้นมันกลมกล่อมมากขึ้น มันลงตัวมากขึ้นเหมือนกับเป้าหมายที่คุณต้องการทางความสัมพันธ์ คุณไม่สามารถถอดสิ่งที่เป็นความไว้ใจออกจากความสัมพันธ์ได้ครับ มันจำเป็นมากๆ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความไว้ใจเลยครับ ปัญหามันอยู่ที่เรื่องอื่นๆที่คุณยังทำมันได้ไม่ดี เปรียบเสมือนกับคุณรู้แล้วว่าต้มยำเนี่ยถ้าจะอร่อยนะมันจะต้องเปรี้ยวต้องแซ่บต้องมีความเผ็ดด้วย แล้วก็ต้องมีเค็มๆเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แล้วคุณก็ใส่มะนาวไป1ช้อนโต๊ะ คุณใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะ คุณใส่พริกไป1เม็ด แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยังจืดอยู่วะ คุณจำเป็นต้องเลิกใส่ไหม คุณจำเป็นต้องไม่ใส่น้ำปลาต่อไหม มันก็ไม่ใช่ถูกไหม คุณก็ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีก คุณก็ต้องใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปอีก คุณต้องใส่น้ำพริกเผาเพิ่มเข้าไปอีก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดยังคงต้องเก็บอยู่ไหม ก็ยังคงต้องเก็บอยู่ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน แต่มนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบมองแค่มุมใดมุมหนึ่งว่าถ้าฉันทำแบบนี้มันแปลว่าโดนนอกใจ หลังจากนี้ฉันจะไม่ทำแล้ว กลัวเจ็บ คุณกำลังมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันใช้แค่ความจริงใจต่อกัน มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความจริงใจ มันไม่ใช่แค่เรื่องความไว้ใจ มันมีอีกหลายแง่มุมมากๆที่คุณยังทำมันได้ไม่ดี มากพอกับเป้าหมายทางความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่ healthy relationship อยากจะได้แฟนดีๆ แฟนแบบดูแลคุณ take care อย่างดี เป็นแฟนที่สุภาพบุรุษมากๆ แล้วก็เก่งในการทำธุรกิจมากๆ คำถามคือ คุณจะได้สิ่งนี้มาเนี่ย มันใช้แค่ความไว้ใจหรอครับ ไม่ใช่ครับ มันต้องใช้ทั้ง skill ในการเลือกคู่ คุณเลือกแฟนมาเนี่ย คนเนี้ยไอ้ที่เลือกมาเนี่ย มันเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีหรือเปล่า มันเป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองหรือเปล่า เป็นคนที่ไว้ใจได้หรือเปล่า พฤติกรรมของเขาเนี่ยมันไว้ใจได้หรือเปล่า แล้วคุณมีฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรองในการคัดกรองผู้ชายผู้หญิงเนี่ย มากพอแล้วหรือยัง คุณภาพของฟิลเตอร์ของคุณเนี่ยมันดีมากพอแล้วหรือยัง ถ้ามันดีไม่พอ คุณก็จะกรองแต่ของหยาบๆมา คุณก็จะเจอแต่ผู้ชายหลวยถ้วย คุณก็จะเจอแต่ผู้หญิงห่วยแตก ไม่เอาไหน จู้จี้จุกจิก เอาแต่ใจขี้หึงขี้หวง ขี้กลัว ไม่ secure กับตัวเอง ตัวกรองที่คุณใช้ในการวัดคุณภาพของความรัก มันก็จะเป็นตัวคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เช่นเดียวกัน นี่คือปัญหาด้านหนึ่งที่คุณไม่เคยไปใส่ใจมัน คุณมัวแต่สนใจว่า เพราะฉันไว้ใจ ฉันก็เลยโดนหักอก ต่อไปนี้นับจากนี้ถ้าเจอผู้ชาย นับจากนี้ฉันจะไม่ไว้ใจผู้ชายอีกแล้ว คุณกำลังเกาผิดที่ครับ คุณกำลังเกาไม่ถูกจุดครับ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันขาดไม่ได้เลยครับ ความไว้ใจ ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้นะ คุณไม่มีทางที่จะได้ healthy relationship แต่ถ้าเป็นแบบความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย friendship with benefit อะไรอย่างเงี้ย ไปแค่ฟันกันนอนกัน one night stand กันแค่คืนเดียว อันนี้มันไม่ต้องใช้หรอก เข้าใจปะ แต่ถ้าคุณปรารถนาอยากจะฝากผีฝากไข้อยากจะแต่งงานกับผู้ชายสักคนหนึ่งผู้หญิงสักคนหนึ่ง คุณยังคงต้องยังไงก็ต้องใช้ครับ ความไว้ใจ มันเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่จำเป็นมากๆทางความสัมพันธ์ เหมือนกับต้มยำที่มันต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ถึงแม้ว่าถ้าคุณกินเปล่าๆเนี่ยคุณกินไม่ได้หรอกจริงป่ะ มันทั้งขมมันทั้งเหม็นปากซ่าปากเต็มไปหมดเลย ถ้าคุณกินแต่ตะไคร้หักกินเนี่ย ความรักก็เช่นเดียวกันครับ มันมีองค์ประกอบในการคัดคน ในการคัดกรองคน ในการที่จะพัฒนาคุณภาพของการเลือกผู้ชายเลือกผู้หญิงเนี่ย มันจะต้องมีการพัฒนาตรงนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อคัดกรองผู้ชายดีๆให้กับชีวิตของตัวเอง ได้เจอคู่แท้ที่คุณต้องการ มันจะต้องมีตัวกรองตรงนี้ครับ ที่มีคุณภาพมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของความไว้ใจ และการที่ใครบางคนนอกใจ เผลอๆความผิดนั้น มันอาจจะมาจากเราด้วยซ้ำ ผมไม่ได้พูดถึงแค่ผู้ชายคนเดียวเท่านั้นนะ ผมพูดถึงผู้หญิงด้วยที่นอกใจเหมือนกัน การที่ใครบางคนหนึ่งจากคุณไปเนี่ย แล้วคุณตีค่าว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เจ้าชู้นอกใจไปมีคนอื่น บางครั้งรากลึกของปัญหาไม่ได้มาจากการที่เขาอยากจะนอกใจด้วยซ้ำ แต่มันมาจากนิสัยบางอย่างของคุณที่คุณยังจัดการตัวเองได้ไม่ดี คุณอาจจะเป็นคนขี้กลัวมากๆ พยายามจะเอาใจผู้ชาย พยายามจะเอาใจผู้หญิงมากจนเกินไป เพราะลึกๆคุณกลัว คุณพยายามดูแลเขามากเป็นพิเศษจนเขาอึดอัด คุณพยายามจะปรนนิบัติเขาอย่างดีมากที่สุดเหมือนยกเขาไว้บนหิ้ง จนเขารู้สึกว่าคุณเป็นของตาย เพราะว่าลึกๆคุณไม่สามารถจัดการอารมณ์ความรู้สึกตัวเองที่มัน ยังกลัวยังกังวลกับความสัมพันธ์อยู่ได้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยทำอะไรแปลกๆที่ขาดขาดเกินเกินมากเกินความจำเป็นน้อยเกินไปกับความจำเป็นบางอย่าง บางทีมันเป็นเพราะนิสัยของเราครับ บางทีมันเป็นเพราะความขี้หึงของเราครับ บางทีมันเป็นความจับผิดของเรา บางทีมันเป็นวิธีปฏิบัติหรือว่า reaction ต่อพฤติกรรมของแฟนเรา บางทีแฟนเราอารมณ์ดีๆอยู่กำลังทำอะไรปัญญาอ่อนกับตัวเขาเอง แล้วคุณก็ไปตัดสินเขาว่ามึงทำอะไรปัญญาอ่อนจังเลย เป็นผู้ชายแมนๆหน่อยสิ สมมุติ ผู้ชายจะรู้สึกยังไง ถูกปะ ผู้ชายก็จะรู้สึกแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกไม่มีคุณค่า ผมเคยดูละครสั้นเรื่องนึงมันโชว์ขึ้นมาในฟีดนะครับ เป็นวิดีโอสั้น ผู้ชายเนี่ยเขากำลังจะขอผู้หญิงแต่งงาน แต่ผู้ชายเนี่ยเขากำลังทดสอบใจผู้หญิงอยู่ ว่า ผู้หญิงคนนี้จะเป็นแม่ที่ดีของเขาไหม เขาเอากล่อง ช็อกโกแลตนะครับ เป็นกล่องราคาถูกๆ แล้วก็ซ่อน แว่น ซ่อนแหวนเอาไว้ข้างใน แล้วเขาก็ยื่นให้ กับผู้หญิง เนี่ยคือของขวัญที่ ฉลองครบรอบแต่งงานเรา แล้วผู้หญิงก็แบบ เฮ้ย นี่ฉัน เป็นผู้หญิงเลอค่านะ เธอจะมาให้ของฉันถูกๆได้ยังไง จนผู้ชายเริ่มตะขิดตะขวงใจ ทำไม ถึง ต้องซื้อของแพงเท่านั้น ต้องอะไรมาก แบบเหมือนต้องการแต่ของแพงๆ ของเลอค่าเท่านั้น ถึงจะเรียกว่า คู่ควรกับผู้หญิงคนนี้ การที่ผู้หญิงคนนี้แสดงทัศนคติต่อ สิ่งของบางอย่างที่ผู้ชายคนนี้เขาให้ มันก็จะสะท้อนโลกภายในของผู้หญิงคนนั้น ว่าเขาอะมันรู้สึกเติมเต็มกับตัวเองไหมรู้สึกคู่ควรกับตัวเองไหมรู้สึก มีความสุขไหมกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต บางครั้งมันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองยิ่งใหญ่อลังการอะไรแต่บางครั้งมันก็สามารถโชว์ให้เห็นทัศนคติว่าคุณสามารถมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้หรือเปล่า เพราะชีวิตเราบางครั้งมันเหมือนแบบ มันก็ มีขึ้นมีลงถูกไหมมีทั้งปัญหามีทั้ง ความสำเร็จมีทั้งการยินดีอะไรต่างๆนานามันมีหลากหลายเหตุการณ์มากๆและปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากสถานการณ์ที่มันคับขันสถานการณ์ที่แบบ มันจะแสดงให้เห็นน่ะว่าเวลาที่คุณเจอปัญหาในชีวิตอะคุณ reaction หรือว่า รับมือกับมันยังไงถ้าคุณสามารถมีทัศนคติที่ดีกับเรื่องแย่ๆหรือว่าของชิ้นเล็กๆได้อะที่มันไม่ได้มีมูลค่ามากแสดงว่าของใหญ่ๆที่ร่ำๆรวยๆที่ของแพงๆคุณก็ยิ่งมีความสุขกว่าถูกไหม มันก็สามารถเป็นตัววัดได้ครับว่าทัศนคติของผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขามองต่อของบางอย่างที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นยังไง สุดท้ายผู้ชายคนนี้เขาก็เริ่มเห็นธาตุแท้ของผู้หญิงคนนี้ว่าแท้ที่สุดแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาแค่มาเพื่ออยากจะสะดวกสบายอยากจะได้แค่ของหรูหราอยากจะได้แค่ความแบบ ความสบายในชีวิตเท่านั้นเองเขาไม่ได้เป็นคนที่มีความรักจริงๆไม่ได้ไว้ใจกับผู้ชายจริงๆไม่ได้ซื่อสัตย์กับผู้ชายจริงๆ ไม่ได้ปรารถนาดีด้วยกันจริงๆมันก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้เขาเลิก กับผู้หญิงคนนี้ไป สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่า บางครั้งการนอกใจ การไปมีคนอื่น มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความผิดพลาดที่คุณไปไว้ใจเขาครับ มันเป็นเรื่องของทั้งนิสัยของคุณที่แสดงออกกับคนรักของคุณมันเป็นเรื่องของวิธีที่คุณปฏิบัติกับคนรักของคุณ บางครั้งคุณไม่เคย appreciate เขาเลยไม่เคยไว้ใจไม่เคยรู้สึกมีคุณค่าไม่เคยชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาทำให้กับคุณเลยบางครั้งคุณเลือกมาแบบผิดๆบางทีคุณก็เลือกแต่คนหน้าตาดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นพ่อของลูกที่ดีได้คุณเลือกแค่ฉาบฉวยคุณมีฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรองที่มันหยาบเกินไปเลยทำให้คุณเนี่ยไปดึงดูด หรือว่าไปไว้ใจคนที่ มันไม่ได้ตรงตามสเปคที่คุณต้องการ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คุณไว้ใจใครครับปัญหามันอยู่ที่คุณเลือกถูกหรือเปล่าปัญหามันอยู่ที่คุณนิสัยดีเพียงพอหรือว่าปฏิบัติตัวได้ดีพอไหมกับ ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังต้องการ เพื่อยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆมันก็เหมือนกับต้มยำ ที่ผมยกตัวอย่างไป ถ้าเกิดว่าคุณใส่น้ำมะนาวมากพอมันก็เปรี้ยวได้ที่แต่ถ้าคุณไม่ได้ใส่น้ำปลาไปเลยรสชาติมันก็ไม่สมดุล คุณจึงต้องมีทั้งมะนาวที่เพียงพอที่เข้มข้นมากพอ แล้วก็น้ำปลาในปริมาณที่เพียงพอให้พอดีกับรสอร่อย ถ้าคุณใส่ตะไคร้เยอะเกินไป มันก็ไม่น่ากิน เพราะมันมีแต่ตะไคร้มันกินไม่ได้ ถูกปะ ถ้าคุณใส่มันพอดี คุณก็จะได้ต้มยำที่มันพอดี ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันครับ อย่ามองเพียงแค่มุมใดมุมหนึ่ง ที่ฉันเคยไว้ใจกับผู้ชาย ฉันเคยไว้ใจกับผู้หญิง มันไม่ใช่แค่เรื่องพวกนี้ บางทีมันเป็นปัญหาที่คุณไม่ได้แก้ไขมัน แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณพลาดมันตรงนี้ นะครับ ผมเลยอยากจะมาแชร์ว่า บางทีมันเป็นที่การเลือกของคุณ บางทีมันเป็นที่วิธีการที่คุณปฏิบัติต่อความรัก บางทีปัญหามันอยู่ที่2สิ่งนี้ นะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาเกี่ยวกับความไว้ใจ ถ้าคุณอยากจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดี healthy relationship คุณจะต้องรู้ครับว่าตัวกรองไหนที่มันเป็นประโยชน์เป็นสัญญาณบอกว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้สามารถไว้วางใจได้ พักพิงหัวใจได้ คุณจะต้องรู้ฟิลเตอร์ตัวนี้ของตัวเองครับ แล้วเอามาคัดกรองได้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นเขาก็ผ่านเกณฑ์ แต่ถ้าเขาไม่เป็นคุณก็ต้องปล่อยออก มันจะช่วยคุณได้มากๆในการป้องกันเรื่องของการนอกใจการหักอก บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการนอกใจ บางทีมันไม่ใช่เรื่องของการไปเขาอยากจะตั้งใจหักอกคุณ บางทีมันเป็นเรื่องของการเคมีมันไม่ตรงกัน เลือกมาผิด เป้าหมายชีวิตไม่ตรงกัน นิสัยใจคอเคมีมันไม่ซิงก์กัน วิธีการแก้ไขปัญหามันไม่ตรงกัน หรือว่าการสร้างความสุขกันพูดคุยกันหยอกล้อเล่นกันเนี่ย บางทีมันไม่ซิงก์กัน มันก็ไม่มีความสุขกัน เขาก็เลยต้องไปมีคนอื่น ไปหาคนอื่นใหม่ที่ดีกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่เท่านั้นเอง สิ่งที่ผมพูดตรงนี้ไม่ได้อวยคนที่นอกใจนะครับ ผมกำลังจะสื่อว่าบางครั้งการนอกใจเนี่ยมันก็แค่เป็นวิธีหนึ่งนะครับ รูปแบบหนึ่งของความสัมพันธ์ที่อยากจะไปมีใครสักคนหนึ่งที่ดีสำหรับเขาที่มันเข้ากับเขา เขาก็แค่หาคนที่มันเข้ากับเขาเท่านั้นเอง บางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากตั้งใจจะมาทรมานคุณจะมาทำร้ายคุณ บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่เราเอง ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มกลับมา work on กับตัวเองก่อน มีตัวกรองที่ถูกต้องก่อนว่าคุณน่ะต้องการแฟนแบบไหน แล้วใช้ตัวกรองนั้นให้มันตรงกับสิ่งที่คุณกำลังต้องการ แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะสั่นสะเทือนตัวเอง มีพลังงานที่ดีกับตัวเอง grounding ตัวเอง secure กับตัวเอง เป็นคนที่กล้าไว้ใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สร้างเหตุที่ถูกต้องในการมีความสัมพันธ์ที่ยืนยาวที่มีความสุขนะครับ มันจะต้องเป็นคลื่นความถี่ที่ถูกต้องตรงกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณถึงจะได้ความรักความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการ อย่าทำตัวขัดแย้งกับสิ่งที่คุณกำลังต้องการ โจรยังต้องการลูกน้องที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ในการปล้น ความรักความสัมพันธ์มันจะไปเหลืออะไรล่ะครับ คุณก็ยังคงต้องการใครสักคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์และไว้วางใจได้อยู่ดี คุณไม่สามารถทิ้งสิ่งนี้ได้ ถ้าคุณต้องการมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเตือนสติกับเพื่อนๆในการกลับมาพิจารณาตัวเอง เห็นตัวเองให้ได้ว่าเรามีจุดอ่อนอะไร มีจุดผิดพลาดอะไร แล้วพัฒนาตัวเองซะ ไม่ใช่เพื่อใครครับ ไม่ใช่เพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อผู้ชาย ไม่ใช่เพื่อผู้หญิง แต่เพื่อตัวเองเนี่ยจะได้ไปจูนตัวเองไปอยู่ในคลื่นความถี่ที่ถูกต้อง เป็นคนที่สร้างเหตุแห่งการมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีก่อนเป็นคนแรก แล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่ healthy relationship เข้ามาในชีวิตแค่นั้นเองครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆที่เจอสถานการณ์โดนหักอกโดนนอกใจนะครับ แล้วก็สูญเสียความซื่อสัตย์กับผู้ชายผู้หญิงไปแล้วนะครับ มันแก้ที่เราง่ายที่สุดไม่ต้องรอใครเลย และเช่นเคยครับ หากเพื่อนๆ อยากจะจริงจังในความรักความสัมพันธ์ อยากจะเป็นคนที่ดึงดูดความรักแบบ healthy relationship ผมมีคลาสที่ชื่อว่า Golden Love Magnet และคลาส Dynamic relationship นะครับ คลาส Golden Love Magnet ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเยียวยาตัวตนภายในของตัวเอง เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ secure กับความรักความสัมพันธ์ของตัวเองนะครับ สามารถยืนหยัดเป็นตัวของตัวเองได้โดยแบบ authentic เป็นเนื้อแท้กับตัวเอง ผู้หญิงที่เข้ามาผู้ชายที่เข้ามา เราสามารถมีจุดยืน รู้สึกมั่นคงปลอดภัยกับตัวเองได้ และผมจะสอนเพื่อนๆตั้งสเปคแฟน วิธีคัดกรองแฟนยังไงให้มันตรงตามฐานพลังงานของตัวเอง แล้วก็สามารถมีตัวกรองในการช่วยคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้นะครับ ผมมีเทคนิคต่างๆ เยอะมากๆ จะสอนเพื่อนๆทำแบบ step by step เลย แล้วก็จะมีวิธีการสอนดึงดูดความรักความสัมพันธ์โดยที่คุณไม่ต้องไปไล่ล่า ไม่ต้องพยายาม treat ใครมากเกินไป ไม่ต้องพยายามเปย์เงินมากจนเกินไป ไม่ต้องพยายามเอาใจใครมากจนเกินไป ผมมีวิธีที่มันง่ายกว่านั้น มันมีประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลเยอะมากๆ จากเพื่อนๆที่ได้ลงเรียนในคลาสนี้นะครับ และอีกคลาสหนึ่งที่ชื่อว่า Dynamic Relationship คลาสนี้เป็นคลาสใหม่นะครับกำลังมีราคา Early Bird ด้วย มันเป็นคลาสที่ผมดึงศาสตร์พลังงานครับ มนุษย์เราจะมีร่างกายในหลาย ๆ แง่มุมมาก ๆ ปัญหาของความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่มักจะใช้พลังงานเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตเท่านั้น เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่สมดุลครับ ในคลาสนี้ผมจะสอนคุณมองความรักให้เป็นเหมือนนักจิตวิทยาเหมือนโค้ชแล้วก็เรียนรู้พลังงาน 6 ธาตุในการบริหารพลังงานตัวเองและความรักความสัมพันธ์ และผมจะมี case study หรือว่ากรณีศึกษาให้เยอะมากๆ ตั้งแต่ช่วงเริ่มจีบว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ควรวางตัวยังไง มี mindset ยังไง วางใจยังไง ช่วงระหว่างความสัมพันธ์ควรจะปฏิบัติกับแฟนยังไง เพื่อดูแลความรักความสัมพันธ์ให้ยืนยาว และช่วงวิกฤตหรือว่าปัญหาทางความสัมพันธ์ เช่นกำลังเจอสัญญาณแปลกๆ เจอสัญญาณ red flag ควรจะจัดการตัวเองยังไง ควรจะแก้ปัญหายังไงดี ถ้าแฟนกำลังนอกใจ หรือไปมีเมียน้อยไปมีคนอื่น ควรจะปรับตัวยังไงดี ยังอยากได้เขามาอยู่ ผมจะมีเคสเหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ศึกษาเยอะมากๆ และจะสอนแบบ step by step ในการวางตัววางใจนะครับ2คลาสนี้ถ้าเพื่อนๆได้เรียนนะครับ การันตีว่าเพื่อนๆจะเคลียร์ปัญหาความรักความสัมพันธ์ไปได้เยอะมากๆ จะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงที่กล้าจีบผู้หญิงมากขึ้น secure กับตัวเอง grounding ตัวเองมากขึ้น เป็นผู้ชายผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในสายตาของฝ่ายตรงข้าม โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย ถ้า ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนรู้ศาสตร์นี้นะครับ สามารถทักมาที่ LINE แอดได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้วิธีการจีบสาวจีบผู้ชาย อยากจะมีความรักดีๆสักครั้งหนึ่ง ผ่านมากี่ครั้งก็ผิดหวังในความรัก ลองทำตาม 3 เรื่องนี้นะครับ คุณจะมีโอกาสสูงมากที่จะสมหวังในความรัก และเป็นคนที่สามารถดึงดูดความรักดีๆ รักแท้คู่แท้เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้นครับ